26ครับกับ30 165 172
เจ้าของตำแหน่งเหรียญทองโอ้โหมวยสมัครเล่นนี่เยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ประเทศไทยแชมป์กีฬากองทัพบก หรือแม้แต่กระทั่งเหรียญเงินซีเกมครับ ที่เวียดนามล่าสุด วันนี้เจอกับเทเรซ่าวินเทอร์ไมร์ครับจากสาวจากสวีเดน ขยับเข้าไปครับวางแข้งขวายังไม่เข้าครับโอ้โหเทเรซ่านี่ พยายามจะกอดจะรัดนะครับพยายามจะใช้การชกวงใน รอตั้งรับอยู่เลยครับ ขวัญใจ
แม่ปีกองเร่งรบ กระทบอารมณ์ดีเหลือเกินครับ โอ้โหจังหวะแทงซ้าย นี่ครับลูกปลายลูกล็อกลูกขวางลูกอุดจมูกนี่เป็นเทคนิคเทคติกนะครับ
โอ้โหชวนทะเลาะจริงๆครับเทเลซ่า ขวัญใจนี้ปกติเป็นมวยฝีมืออยู่แล้วนะครับ จังหวะ2ดีเยี่ยม ยังไงครับ
อ้าวแตกหรือโอ้ย
โอ้โห
พี่หมอคณิตโอ้โหจุด
ใกล้ๆเปลือกตาครับ
โอ้ฟันตอนไหนครับ เผลอไปได้จริงๆครับ โอ้ยบริเวณที่ค่อนข้างจะอันตรายนะครับแต่ว่ายังโชคดีครับ บาดโอ้ยฟันอีกแล้วครับแม่ สายโหดนะครับพออยู่บนเวทีขวัญใจนี่ หน้าตาสวยๆแต่ว่ามาคอ ศอกนี่คมเหลือเกินครับ โอ้ยสองข้างเลยครับ
เพื่อความเท่าเทียมกันครับ
โอ้ โหฟันสองทีแตกสองข้างเลยครับ
โอ้ตอนนี้ ตกที่นั่งลำบากแล้วครับเทเรซ่าวินเทอร์ไมร์ อาจารย์ประสิทธิ์มองไปที่บาดแผลแล้วนะครับ โอ้โหฟันอีกแล้วครับ
เอาแล้วครับ เข้ารว
โอ้โหจับตี
มนี่เป็นโดนเลยนะครับ
ยังให้โอกาสนะครับอาจารย์ประสิทธิ์ครับ เทเรซ่าเองก็ใจสู้ขยับเข้าไปพยายามจะรวบในแต่ว่าเจอศอกอีกแล้วครับ
โอ้โหดูครับ ต้องเบรกอีกครั้งนะครับ โอ้ยซ้ายทีขวาทีครับ
โอ้โหแล้วนี่น่าจะไปทั้งเปลือกตาแล้วนะครับ
ไม่ไหวครับนี่ครับหงายศอกให้ดูเลยครับขวัญใจสอตะวันรุ่ง
โอ้โหดุจริงๆครับ
ก็เอาแค่รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับ ดูจังหวะหน้าแหงนหน้าหงายแล้วฟันดอกนี้ยังไม่แตกครับ นี่เข้าซอกคอ โอ้ใช้ศอกนี่ได้ยอดเยี่ยมนะครับ
รุ่งครับ ฟันเทเลซ่าวินเทอร์ไมแตกไป2แผลชนะเทคนิค Knockout ไปในยกแรก